เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดตข่าวดีจากธกสนะคะ ธกสช่วยผู้ประสบภัย ปล่อยให้กู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ ประชาชนหลายพันครัวเรือนได้รับความเดือดร้อน ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสจึงได้ประกาศออกมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรลูกค้า ธกสที่ประสบอุทกภัยในเขตประกาศพื้นที่ประสบภัยของผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย สอง โครงการนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะคะ ก็เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเสริมสภาพคล่องเกษตรกรในด้านค่าใช้จ่ายทั่วไป เช่นค่าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์เดือนที่ หนึ่งถึงหก นะคะ และเดือนที่ เจ็ด เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ จำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัย ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของวงเงินจดทะเบียนจำนอง ใช้บุคคลค้ำประกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปให้กู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามหลักเกณฑ์ปกตินะคะอัตราดอกเบี้ยลอยตัว โครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต ก็เพื่อเป็นค่าลงทุน ในการซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สิน ค่าซ่อมแซมเครื่องมือ และอุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย ค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรรอบใหม่รายละไม่เกิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ถึง สอง นะคะจำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัย ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของวงเงินจดทะเบียนจำนอง ใช้บุคคลค้ำประกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป ให้กู้ได้ไม่เกินรายละ สองแสน บาท แยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามหลักเกณฑ์ปกตินะคะ โดยเกษตรกรผู้ประสบภัยสามารถแจ้งความประสงค์ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ธกสทุกสาขาทั่วไทยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อัปเดตข่าวดีๆจากธกส ธกสช่วยผู้ประสบภัย ปล่อยให้กู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทใช้จ่ายในกรณีใช้จ่ายในยามฉุกเฉินนะคะ